สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงปฐมาภรณ์ สุรวงษ์สิน จักษุแพทย์จอประสาทตาของโรงพยาบาลเลิดสิน วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานและภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตา เบาหวานเป็นภาวะที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆ ทำให้มีความผิดปกติของเส้นเลือดขนาดเล็ก และขนาดกลางทั่วร่างกาย ซึ่งส่งผลให้อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายมีความผิดปกติรวมทั้งดวงตา ปัจจุบันพบว่าประชากรไทยมากกว่า 3 ล้านคนเป็นเบาหวาน ภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเป็นภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานที่ทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นหรือตาบอดได้ เกิดจากการมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆ ทำให้เส้นเลือดที่จอประสาทตาอุดตัน ทำให้เกิดความผิดปกติของการไหลเวียนเส้นเลือดในตาได้ นะคะ เกิดจอประสาทตาขาดเลือด แล้วก็จอประสาทตาบวม เส้นเลือดงอกใหม่ ทำให้เกิดเลือดออกในน้ำวุ้นลูกตา แล้วก็เกิดพังผืดรั้งที่จอประสาทตา ทำให้เกิดจอประสาทตาหลุดลอกแบบพังผืดได้ ในระยะแรกๆของเบาหวานขึ้นจอประสาทตา คนไข้จะยังไม่มีอาการใดๆ แต่จะสามารถตรวจพบได้จากการขยายม่านตาเพื่อตรวจจอประสาทตาเท่านั้น ในระยะหลังๆที่มีจอประสาทตาบวม ที่จุดรับภาพก็จะทำให้การมองเห็นลดลง การมองเห็นแย่ลงมากในกรณีที่มีเลือดออกในน้ำวุ้นลูกตา มีพังผืดที่จอประสาทตา ดังนั้นถ้าสามารถจะตรวจค้นพบภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาได้ก่อน สามารถให้การรักษาได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหาย ก็จะลดการสูญเสียสายตาลงได้ นอกจากนี้เบาหวานก็จะทำให้ผู้ป่วยมีภาวะต้อกระจก แล้วก็มีต้อหินแบบมุมเปิดร่วมด้วยได้
ภาวะผิดปกติทางตา แบ่งเป็นระยะได้ดังนี้ จอประสาทตาขวาปกติ และจอประสาทตาซ้ายปกติ เริ่มมีภาวะจอประสาทตา ผิดปกติเล็กน้อย จอประสาทตา ผิดปกติ ระยะปานกลาง จอประสาทตา ผิดปกติ ระยะรุนแรง วิธีป้องกันโรคเบาหวานขึ้นตา สิ่งแรกคือการป้องกันหรือลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวาน ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และลดอาหารที่มีรสเค็มรสหวานและมีไขมันสูง และควรออกกำลังกายเป็นประจำควบคุมน้ำหนัก โดยให้มีค่าดัชนีมวลร่างกาย BMI อยู่ที่ระหว่าง 18.5 ถึง 24.9 อยู่ในเกณฑ์ ข้อ 1 เลิกสูบบุหรี่และเลิกการดื่มแอลกอฮอล์ ข้อ 2 รับประทานยารักษาเบาหวานตามกำหนดที่แพทย์สั่ง ข้อ 3 ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อาจจะใช้เครื่องวัดน้ำตาลเป็นตัวช่วยควบคุม ข้อ 4 ควบคุมระดับความดัน โดยที่ระดับความดันโลหิตของผู้ป่วยเบาหวานไม่ควรเกิน 140/90 มิลลิเมตรปรอท ข้อ 5 ควบคุมระดับไขมันในเลือด ผู้ป่วยเบาหวานควรมีระดับไขมันในเลือดไม่เกินกว่าค่าปกติ ข้อ 6 สังเกตความเปลี่ยนแปลงของการมองเห็น และควรไปพบแพทย์โดยด่วน หากพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของการมองเห็นอย่างฉับพลัน เช่นตามัวมองไม่ชัด หรือมองเห็นเป็นจุดดำเป็นต้น ข้อ 7 ผู้ป่วยเบาหวานควรไปพบจักษุแพทย์ เพื่อตรวจตาเป็นประจำทุกปีถึงแม้ว่าการมองเห็นจะยังคงเป็นปกติก็ตาม ข้อ 8 ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์เพราะการตั้งครรภ์อาจทำให้อาการต่างๆของเบาหวานขึ้นตาอย่างรุนแรง ได้ควรตรวจตาทันทีที่ตั้งครรภ์หรือใน 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ ข้อ 9 ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนหากพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นอย่างฉับพลัน